อันนี้ตอบเจ้าของคอมเมนต์นี้หน่อยนะคะ ไม่ได้ตอบนะคะ อยากอธิบายนะคะ บอกเลิกสิคะคิดถึงทุกข์ของคนที่บ้านเขาลูกเขาสิคะ อันนี้แปลว่าพี่อาจจะเคยมีความรักครั้งเดียวในชีวิตหรือเปล่าคะนะคะ คนที่เกิดมามีความรักเนี่ยมันก็ทุกข์อยู่แล้วนะคะ คนที่มาเป็นบ้านเบอร์สองเขาก็ทุกข์อยู่แล้วนะคะเขาก็อยากเลิกอยู่แล้วเขาก็หาทางของเขาอยู่นะคะ แต่เขายังทำใจไม่ได้นะคะ เราคิดว่าเราควรให้โอกาสเขาบ้างนะคะ ไม่ใช่อยู่ดีๆก็รู้สึกแบบว่าเฮ้ย ถ้าคุณแบบรักเขาก็ต้องเลิกกับเขาเลยเคยรักใครแล้วรู้สึกตัดใจไม่ได้ไหมคะทรมานไหมคะนะคะเอเข้าใจทุกๆคนนะเข้าใจหัวอกทุกๆคนนะคะ แต่ไม่อยากให้ใครมองว่าเฮ้ย เขามาทำลายครอบครัวคุณ ต้องบอกว่าสามีคุณน่ะเข้าไปทำอะไรกับเขาบ้าง บอกรักเขายังไงบ้าง ไปให้โอกาสให้ความหวังเขายังไงบ้างทำให้ผู้หญิงคนนั้นไปจากห่วงกรรมนี้ไม่ได้นะคะ อันนี้ก็บอกว่าทุกคนที่เข้ามาติดห่วงกรรมวิบากกรรมนั้น เพราะอะไรคะเพราะมีวิบากกรรมต่อกันจริงๆนะคะ เชื่อเถอะค่ะ ทุกคนไม่อยากเป็นคนเลวหรอกนะคะ ทุกคนไม่อยากเป็นคนที่ไม่ดีหรอก ทุกคนอยากเป็นคนดีหมดเลยนะคะ ทุกคนอยากเป็นคนถูกต้องหมดเลยนะคะ ทุกคนอยากทำให้ถูกใจทุกคนหมดเลย แต่คำว่าถูกต้องถูกใจทุกคนเป็นไปไม่ได้ค่ะนะคะ ก็อยากให้เจ้าของคอมเมนต์นี้คิดว่า คิดแบบที่เอกคิดดีกว่านะคะ ว่าจริงๆไม่มีใครว่าถูกหรือไม่มีคำว่าผิดนะคะ ถ้าเกิดว่าเรารับไม่ได้จริงๆ เราก็เลิกจากผู้ชายคนนั้นไปเลย เพราะจริงๆมันชั่วที่ผู้ชายนะคะ ไม่ได้ชั่วที่ผู้หญิงนะคะ เพราะผู้ชายใช่ไหมคะ มันทำให้เกิดเรื่องแบบนี้ ผู้หญิงสองคนที่ไม่เคยรู้จักกันถึงต้องมาเกลียดกันทะเลาะกัน ถ้าคุณไม่เริ่มนะคะ ไม่เอาตัวไปหาเขา เขาจะมาปลุกปล้ำคุณได้ไง ผู้ชายนะ ถ้ามันไม่แข็งนะทำอะไรมันไม่ได้เลยนะคะ มันไม่ใช่ผู้หญิงนะ ผู้หญิงนี่มันไม่มีอารมณ์ยังโดนทำกระทำได้นะ แต่ผู้ชายมันไม่มีทางนะคะ คือมันชั่วที่ผู้ชายนะ มันชั่วที่ผู้ชายนะนี่เคยบอกยืนยันนะคะ เอเป็นผู้หญิงที่เข้าข้างผู้หญิงทุกๆคนนะคะ ถ้าเอจะด่าเอจะด่าผู้ชายนะคะ เอจะไม่ด่าผู้หญิงนะคะ อันนี้ก็ พูดเป็นกลางๆนะคะ ไม่ได้ว่าพี่ผิดหรือถูกกันนะคะ แต่ก็อยากให้เห็นใจอีกฝ่ายหนึ่งเหมือนกันว่าเขาก็ถูกกระทำเหมือนกัน ถูกหลอกลวงเหมือนกัน ผู้หญิงบางคนไม่ได้มีจิตใจที่เข้มแข็งนะ โดนหลอกลวงด้วยน้ำคำหวานด้วยคำพูดหวานๆใจมันก็อ่อนนะคะ จะไปผู้ชายมันก็จะฆ่าตัวตายนะคะ จะไปผู้ชายมันก็จะ อะไรสารพัดนะคะ ผู้หญิงก็รู้สึกสงสารเมตตานะคะ ความสงสารเมตตาจิตใจที่อ่อนแอของเขานั่นแหละค่ะทำให้ไอ้พวกชั่วพวกนี้นะคะ มันไม่ยอมแบบปล่อยเขาสักทีนะคะ มันก็ยังใช้เขาหลอกเขาเป็นเครื่องบำบัดความไข้นะคะทำให้มันสุขสบายโดยที่ไม่ต้องจ่ายเงินนะคะ เสียตังค์เยอะๆไปเที่ยวผู้หญิงนะคะ เพราะว่าได้ผู้หญิงแบบนี้ถูกกว่าด้วยนะคะ แล้วก็ได้เมื่อไหร่ก็ได้ด้วยนะคะ อันนี้ก็เห็นใจทั้งสองฝ่ายนะคะเอเป็นตนคนกลางนะที่มาตอบนี่ไม่ได้มีอะไรนะอคติใดๆนะคะนะคะ เห็นใจทั้งสองฝ่ายนะคะ